ก็เลยบอก ผู้บัญชาการเขาว่าขอออก เขาก็เลยบอกเดี๋ยวดูให้ นะครับ แล้วก่อนคำสั่งออกเดือนพฤศจิกาผมมาทอดกฐินที่วัดดงหลวงมาทอดกับเจ้านายนะครับ พอเดือนธันวาคำสั่งออกมานี่เลยครับ มาอยู่เวียงหนองล่อง ก็พอคำสั่งออกแล้วมีรองวีรชนบุญทวีเตะบอลด้วยกันตอนนั้นผมอยู่ภาค แกเป็น รองผู้การอยู่ถ้าเจออยู่ เขาก็มาบอกผมว่าชื่อพี่ไปอยู่เวียงหนองล่องตั้งแต่บัญชีแรกเลยไม่ขยับ แสดงว่าฟ้าลิขิตให้ผมมาอยู่นี่นะครับ อยู่นี่ก็มีความสุขดีครับต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับได้รับความเมตตา นะครับให้ความสนับสนุนร่วมมือ เวียงหนองล่องทั้งตำรวจทั้งทุกท่านนะครับผมมีความสุขกับที่นี่ ผมคิดว่า ถ้าเพื่อนผมเป็นใหญ่ ผมจะขออยู่5 ปีเลยคือขอเกษียณที่นี่แต่นี้มันไม่ได้ นะครับก็คิดว่า อย่างรอบเนี้ยที่จะไปเนี่ย ก็เขาก็ถามมาว่าจะขยับไหมผมก็บอกว่าผมขออยู่ที่เดิมเขาบอกเขาขออยู่ที่เดิมให้อยู่เฉยๆนะครับแล้วมันเหมือนกับว่าฟ้าลิขิตนะครับให้ไปน่าน2 ปีที่แล้วเพื่อนผมที่กรุงเทพมาทอดกฐินที่น่านที่ อำเภอสันติสุขวัดศรีบุญเรืองผมก็ไปกับเขา2 ปี ยังมีเพื่อนผมแซวว่าเดี๋ยวก็ไปอยู่น่านนะครับ แล้วก็คำสั่งนี้ คิดว่า ยังลึกๆยังเชื่อว่าไม่น่าจะย้ายนะครับแต่ว่าเผอิญก่อนคำสั่งออกก่อนปีใหม่เพื่อนเป็นผู้การน่านโทรมา บอกว่าไปอยู่ปัวไหมนะครับเพราะปัวมีเพื่อนผมเป็นผู้กำกับ4 ปีแล้วจะต้องย้าย ผมก็บอกไม่ไปผมมีความสุขดีผมชอบที่นี่ผมแฮปปี้อยู่ แล้วเขาบอกแล้วเขาก็วางสายก่อนวางเขาเงียบไปพักหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าแจ้งให้ทราบเฉยๆ บอกผู้บัญชาการไปแล้ว นั่นแหละผมว่าผม ลอยเลยฐานลอยก็เลยไปตกแม่จริมนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียใจอะไรต้องสภาพโรงพักอะไรเป็นยังไง แต่เนี่ยมันไกลนิดนึงเพราะว่าผมจะเกษียณปี67นะครับผม เพิ่งคิดจะวางแผนอนาคตเมื่อ2 ปีที่แล้วว่า ในระบบนิเวศของผมนะครับผมชอบเตะบอลไปเตะบอลอาวุโสเขา60 กว่าผมก็มีพวกหลังแต่งงานไม่ใช่หลังเกษียณก็จะมี เพราะว่า มีหมู่มีพวกเตะบอลไปเรื่อยกะว่าอยู่เพราะว่าไปเล่นบอลเนี่ยมีอยู่คนอายุ67โอ้ยังวิ่งเหมือนเด็กเลยครับตัวเล็กๆโอ้ผมว่าแกแข็งแรงผมก็คิดว่าจะมีหมู่มีพวกเตะบอลแต่บังเอิญต้องไปน่านซะก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็พยายามเรียกร้องความเห็นใจจากเพื่อนว่าผมถูกเพื่อนที่น่าน รังแก ตั้งใจทำงานนะครับ ภารกิจของสภ.เวียงหนองล่อง 3 ปีที่ผมอยู่นี่ผมมา 16 ธันวานะครับ ปี 62 ถึงวันนี้ก็ 3 ปีเต็มกับอีก 1 เดือนครึ่งนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากข้าราชการตำรวจทุกท่านเป็นอย่างดีนะครับ ไม่มีตำรวจเกเรไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ใน ที่ผมมาเป็นผู้กำกับหัวหน้าสถานีนะครับ ที่ผ่านมาสมัยเป็น ใต้บังคับบัญชา ผม